จริงนะอะครับอ๋อชื่อวาฮับค่ะแต่ว่าเตเตมะเขือเนี่ย เขาให้ฉายาน้องกันว่าน้องเหมือนเต เตหมอนทองอะค่ะ แต่คนนี้เตมะเขือ น้องเตมีเพจไหมคะให้น้องพูดหน่อย น้องพูดอยู่นะ เหมือนน้องจะ อ่า อย่างกับแฝดเลยสวัสดีค่ะคนน่ารักเจ้าเหมียวก็น่ารักค่ะขอบคุณค่ะเมียวเมียว คนบ้า คนบ้าพา ป่วง รถไฟบ๊อบรถไฟบ๊อบต้องมาแล้วแหละ <laughs>
ร้องไม่เป็น
เอาดีๆถ้าเขาให้มาเธอต้องร้องนะ
อืมร้องไม่เป็น
<laughs> อดตายแล้วมันต้องลองนะมันต้องลองนะคนเราเพื่อเพื่อความอยู่รอดนั่น <laughs> ต้องซ่อมรถไฟบ๊อบ ต้องซ้อมต้องซ้อม ต้องลองก่อนอะต้องเทสค่ะ ไม่รู้แหละ พี่ปูน้อยอยู่ไหนอะ <laughs> จีบแน่ ต้องหัดเต้นแล้วถ้าเต้นก็เดี๋ยวยิ่งไปใหญ่เลยเนาะคนนี้ไม่เต้นหรอกนะ <laughs> แค่ให้ทำท่านี่ mini heart กับทำนี้ก็ได้อะทำนี้ก็ได้ขอเถอะ นี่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  ทำกันนี้นี่ <laughs> เพชรบุรีค่ะ มาฮับเรียกไอโกะดิ
ก็ ก็มานี่มา
มีความเขิน
มานี่มา
อย่าบังคับน้อง ก็ไม่บังคับหรอกถ้าเกิดพี่มีใจอะอะไรอย่างงี้
จะไม่กินชาติมันจะไม่กินนะ
<laughs> น้องยิ้มหวานน้องไม่ได้เรียนแล้วค่ะพี่ไม้ น้องเรียนศาสนาตั้งแต่เล็กค่ะ รถไฟบ๊อบรถไฟบ๊อบอือหืออกหักเพราะผักบุ้งแล้วยังมีคนหน้าตาเหมือนเตอีกสาวสาวน่าจะมาจีบเตเกษตรกรแน่ๆอ่าปล่อยโอกาสให้จีบค่ะ ผิดกันกับเจ้าเตแฝดอีกคนท่าน อยากเห็นน้องฮับใส่เสื้อหมอนทองจังอินชาอัลลอฮ์นะหากมีโอกาสค่ะ เสียงก็ได้นะ น้องเรียนปะเนาะใช่ค่ะน้องเรียนปะเนาะหลายปะเนาะแหละ นี่ก็หลายโรงเรียนเหมือนเหมือนกับน้องเตอะค่ะ พี่เป็นคนเพชรบุรีจ้ะ สวัสดีค่ะ ถามสเปคน้องหน่อย น้อง พี่พี่ถามสเปค น้องอย่าบอกนะว่าข่าวข่าวจัดฟันนะ <laughs> นี่ เอาพี่พี่เขาถามสเปคเธออะ
ไม่
ฮะ เอาเอางี้ดีกว่าเอาง่ายๆชอบแบบไหน
ชอบได้จริงจัง
ชอบแค่จริงจัง ว้าว ชอบแค่จริงจังค่ะ เหมือนน้องเตเลย ให้เตตัวจริงมาดู อย่าแท็กแท็กมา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 ดู แท็กมาเรียก โอ้ยขอบคุณครับอายุยี่สิบเอ็ดโอ้ยขอบคุณครับ ดอกกุหลาบจากพี่คนสวย คนบ้าพาป่วง พาป่วงเนาะ ไม่ใช่เต ลองแท็กเตมาดูสิ เตอาจจะตกใจก็ได้ สเปคของเกษตรกรคืออะไร อยากให้น้องทั้งสองมาอยู่ด้วยกัน อืม ให้น้องพูดบ้าง น้องก็เขินอะเอาจริงๆใครจะทำตัวถูก อยู่ๆก็เป็นคนเก็บมะเขืออยู่ดีๆอะมาหน้าคล้ายซุปเปอร์สตาร์ได้ไง ขอดูหน้าชัดๆหรอคะ
อืมชอบเอา
เต เอาทำดีๆทำดีๆ ชัดยัง ชัดพอยัง เตเกษตรเตเกษตรกรช่างมันเถอะ เออ <laughs> คือเทียบกับเตเกเตวรกรช่างเขียนดีเนาะ เหมือนมาก อันนี้มุมนี้นะ อันนี้ให้ดูมุมนี้ อยู่เฉย <laughs> อันนี้มุมตรง เหมือนไหม อ่ะ อันนี้มุมตรง เดี๋ยวให้ดูมุมนี้อีกอะอ่ะอ่ะดูมุมนี้อีกอ่ะอ่ะดูมุมนี้อีกอ่ะหนี ให้เขาอยู่นิ่งๆก็ดีแล้ว <laughs> ได้เวลาเลิกกินหมูแล้ว พี่แคทไอแคทไอพี่แคทว่างี้ เหมือนเตทุกมุมคล้ายๆแต่ไม่เหมือนใช่ใช่ใช่ ออกจากไลฟ์ไม่ได้เลย มานี่ มานั่งตรงนี้ก่อน มาช่วยกันทำมาหากินก่อน อ่ะทำอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อย่าบังคับน้อง ไปเรียกเตมา ให้เรียกเตมาดู เตจะงงไหมเนาะ มันก็คนเรามันมีความเหมือนกันได้ หลายๆจุดอะ แต่ก็ไม่ได้เหมือนเป๊ะหรอก แต่ว่าฉันก็โดนเตวรากรตกมาเหมือนกัน เขินมากเต เตโดนยึดโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า น้องไม่ได้เรียนน้องน่ารักเหมือนค่ะ แต่น้องทำอะไรที่บิวรีค่ะ ช่วยงานบ้านค่ะ น้องไม่ได้เรียน น้องเรียนศาสนาอิสลาม ช่องน้องชื่อฮับครับ แต่ว่าน้องไม่ค่อยลงอะไรเลยนะ ตอบก็ไม่ตอบด้วยบอกก่อนต้องตีมือบางทีพี่ก็ต้องวิ่งไป ตอบเองอะนะคะ น้องชอบกินผลไม้ คลิปชมพู่นะ ร้านแตกจะสองล้านอยู่แล้ว ขอบคุณพี่คนสวยคนนี้ชื่ออะไรพี่ยาย่าเหรอ พี่ยาย่าเหรอคะ ส่งดอกกุหลาบเยอะมากเลย ไม่มากหรอกแต่ว่ามันเป็นกำลังใจให้อยากไลฟ์ต่อแหละ ถ้าเกิดถามถามอันนี้ได้ไหม อ่านกุหลาบได้ไหม น้องไม่อยากจะโชว์ น้องไม่อยากจะอวดอ่ะ มันจะเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากจะอวด ไม่อยากจะโชว์ มัน มันขี้กลัว ขี้กลัว กลัวแบบไม่มั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะ กลัวคนว่ากลัวคนว่าอวดอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นคนแบบนั้นแหละ เจ้าตัวเล็กชื่อส้มส้มผู้ให้ของฝัน ขอบคุณค่ะนิยานี วันนี้ วันนี้อ่ะ วันนี้แสงมันส่งถึงน้องเองโดยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่มันก็เป็น มาจากน้องเตปะ เพราะว่าเราเองอะเราโดนน้องเตตก แล้วทุกๆคนที่มาอยู่ตรงเนี้ยก็คือเป็นแฟนคลับน้องเตทั้งหมดเลย เปอร์เซียค่ะ น้องแมวตัวเล็กเปอร์เซีย น้องชอบอยู่เงียบๆ น้องน่ารัก บัง บังวะ บังวะครับ รถไฟปั๊บไปเที่ยวในป่า ใช่ปะ ป่ามะเขือ ส่งของให้น้องเต้ว่ะส่งแสงทำไมบางมีรอย อืม อืม อ่า พอเวลาบอกว่าเหมือนเตนะ เธอเหมือนเต น้องก็ถามว่าเตคือใคร ทีนี้ ทีนี้นุกก็เลยเอาให้ดู พอเอาให้น้องดูน้องก็แล้ว อื้อ เหมือนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ย คือเราไม่ได้ว่าใครดีฝ่าใครน่ารักฝ่าอะไรอย่างนั้นนะ ไม่ใช่เปรียบเทียบแบบนั้นนะ ขอบคุณค่ะตัวเอง ไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่าน แต่นี้น้องมีความสามารถเยอะอยู่นะ น้องมีความสามารถเยอะ น้องจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลย
ไม่
จริงๆน้องมีความสามารถจริงๆก็ฉันบอกแล้วว่าเธอมีความสามารถ เธอเธอมีความสามารถ บอกว่าเธอมีความเก่งในตัวของเธอเอง เพียงแต่ว่าให้เธอแบบว่า แต่ด้วยความที่เขาคงจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เล็กๆอะ
ไปดูไลฟ์สดเด็กเนาะ
ตัวของตัวเองใช่พอเวลาน้องรู้สึกว่าน้องพอเวลามาอ่านเม้นต์ไอ้ที่แบบว่าเหมือนเตเหมือนอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนอะเป็นวาสนาของน้องไปแล้วแหละว่าเออคนมาดูน้องมาแสงมาส่องหาน้องเพราะว่าน้องเหมือนเตอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถูกแล้วแหละหนึ่งถูกต้องแต่พอเวลามีคนมาพูดแบบว่า แต่ก็ยังไม่มีนะแนวโน้มส่วนใหญ่คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไปทางดีหมดเลยนั่นแหละ มองคล้ายยิ้มคล้ายท่าเดินก็คล้ายค่ะ น้องสูงแค่ร้อยหกสิบเตี้ยฝาเตน้ำหนักน้อยฝาเตตัวเล็กฝาเตอายุเยอะฝาเต แบหันบังมารีนา เห็นทุกเม้นต์เลยนะแต่ว่าถ้าน้องไม่ได้อ่านเม้นต์ไหนก็ขอโทษด้วยไม่ใช่ว่าอ่านไม่ทันหรือ ทันมั่งไม่ทันมั่งนะยิ้มยิ้มถามอีกจะถามทำไมก็รู้ก็ยังจะถามเนาะไม่เป็นไรให้เขาถามไปแต่เราไม่ตอบแต่เตไปเตะใกล้ๆพาน้องไปหน่อยเมื่อวานน้องมาที่ประจวบหนูหนูไม่ได้พาน้องไป เราอยากไปเหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าจะตามจับใครดีไง เราไม่รู้ว่าจะวิ่งตามใครดีเรากลัวจะไปปล่อยน้องเตเนี่ยทิ้งเจแล้วก็วิ่งไปตามเตวรกรนะสิ มองกล้องหน่อยจ้า ตะกู้ จุกรู
เตตัวจริงไม่อยู่ดูเต เตเกษตรกรไปก่อนทุกคนน้องก็มีความคล้ายนะคะ น่ารักขี้